เนี่ยไม่
ไม่ลอกเรือ
เนี่ยไม่กระตือมึงโอ้หนึ่งคนเป็นผู้หญิงอีกเก้าสิบแปดคนเป็นกระตุ้น
อ้ายยะไม่จ่าย
ไม่ใจก็ไม่ต้องพูด
หนึ่งคนเป็นตุ๊ดเก้าที่แปดคนเป็นผู้หญิง
เวลาอาวัดมีแฟนเป็นกระตุ้นกัน
บอกว่า
เออ
ลืมแล้ว
ไม่เลย
เอาไอ้ไอ้ไอ้ยิ้มคืนได้ไหม
ไม่ได้
อีกสักสิบปีข่อยเอาหมาให้
ไม่
โอ้ไม่ได้เหรอ
น้องกันหน้าต่างได้เที่ยก้อนวะจ๊ะ
สิบเก้าปีก่อน
ไม่จ่ายปูน้อยมานี่
ไม่จ่ายถึงไม่ต้อง
อีกินผัดเพชรอ่าอ่า
ปัดปัด
ปากกับ
ปัดปัดอ๋อปัดปัดอ๋อ.